สวัสดีค่ะ เด็กๆอนุบาล2ที่น่ารักทุกคน ช่วงนี้นะคะ อากาศเริ่มเย็นลง เด็กๆควรดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะ และในวันนี้เราก็จะมาพบกันในหน่วยที่ 21 นะคะ หน่วยอวกาศ เด็กๆสงสัยใช่ไหมคะว่า อวกาศคืออะไร แล้วก็อยู่ที่ไหน อวกาศนะคะเด็กๆ หมายถึงบริเวณที่ที่อยู่ไกลออกไปจากโลกของเรานะคะ อวกาศเป็นที่อยู่ของดาวเคราะห์ แล้วก็ดาวฤกษ์ ไม่มีใครรู้ตำแหน่งหรือว่ารูปแบบขอบเขตของอวกาศเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องโลกกันก่อนนะคะเด็กๆ โลกเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะคะ ที่เป็นบริวารของดวงอาทิตย์ เป็นลำดับที่3แล้วก็เป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวเท่านั้นนะคะ ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะคะ ก็คือตัวเรานั่นเองค่ะเด็กๆ เราทุกคน หรือว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง ทุกชนิดนะคะ จะอาศัยอยู่บนผิวโลก ซึ่งผิวนอกของโลกเนี่ย จะมีลักษณะต่างกัน มีทั้งพื้นดิน พื้นน้ำ ภูเขา แล้วก็ป่าทึบ เหมือนที่เราเห็นนะคะ แล้วโลกของเรานะคะ ก็จะหมุนรอบตัวเอง ซึ่งทำให้เกิดกลางวัน แล้วก็กลางคืน แล้วก็เกิดฤดูกาลต่างๆนั่นเองค่ะ เหมือนที่เราเคยเรียนมานะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ก็ได้เวลาทำใบงานกันแล้วค่ะ เด็กๆดูในชุดเสริมทักษะหน้าที่ 49 นะคะ ให้เด็กๆเขียนเลข จับคู่ภาพสิ่งมีชีวิต ที่อาศัยอยู่บนโลกกับคำสระอา แล้วอ่านออกเสียงคำให้ถูกต้อง ใบงานต่อไปนะคะ เด็กๆเปิดชุดเสริมทักษะหน้าที่ 54 ค่ะ ให้เด็กๆขีดกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นจำนวนคู่ แล้วขีดเส้นเฉียงในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นจำนวนคลี่ เด็กๆนับดูนะคะ ถ้าเด็กๆนับลงท้ายด้วยเลข2 4 6 8 หรือ 10 นะคะ คือเลขคู่ค่ะ แต่ถ้าหากเด็กๆนับลงที่เลข1 3 5 7 แล้วก็ 9 นะคะ เป็นเลขคี่นั่นเองค่ะ
ช่วงภาษาพาสนุก
กอากา หอมออาหมา ปลออาปลา ลออาลา ถ้าเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนความรู้เดิมกันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ